ใส่น้ำหนึ่งขวดนะครับหนึ่งขวดเท่านี้นะครับหนึ่งขวดเท่านี้ อ่าแล้วก็เทตรงนี้นะครับเทลงไปเลย อ่าเสร็จแล้วก็ อาจะกินหนึ่งแก้วหรือสองแก้วก็ได้ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับครับผม Mr.Pk นะครับกับช่อง พี เค House Studio นะครับครับช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่ผมปรับปรุงรายการใหม่นะครับก็อาจจะมีอะไรสับสนกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ผมมีอะไรมาฝากสำหรับวันนี้นะครับเป็นวันศุกร์นะครับกับรายการ Mr.Pk รีวิว นะครับผมก็จะมีสินค้ามารีวิวท่านผู้ชมดูอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเป็นสินค้าอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลย ครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับที่ดูแล ร่างกายนะครับในเรื่องของการดีท็อกซ์ร่างกายนะครับนั่นก็คือ เลวิท็อก นะครับเลวิท็อก นะครับเป็นสารสกัดจากสมุนไพรทั้งหมดเจ็ดชนิดนะครับนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่คุณประโยชน์ของมันกันบ้างนะครับคุณประโยชน์ก็คือช่วยควบคุมคอเลสเตอรอลในเลือดนะครับช่วยขจัดของเสียและสารพิษในร่างกายนะครับช่วยบรรเทาอาการท้องผูกช่วยขับถ่ายให้ดีขึ้นแล้วก็ช่วยควบคุมน้ำหนักได้ด้วยนะครับสำหรับวิธีการรับประทานนะครับก็คือ ในหนึ่งซองนะครับเนี่ยในหนึ่งซองแบบนี้นะครับควรรับประทาน หนึ่งถึงสอง แก้วเท่านั้นการรับประทานนะครับก็ไม่ยากครับหนึ่งซองก็แค่ฉีกนะครับ ฉีกเสร็จแล้วก็เท ใส่น้ำหนึ่งขวดนะครับหนึ่งขวดเท่านี้นะครับหนึ่งขวดเท่านี้ อ่าแล้วก็เทตรงนี้นะครับเทลงไปเลย อ่าเสร็จแล้วก็ อาจะกิน หนึ่งแก้วหรือสองแก้วก็ได้ครับก็ให้เราเขย่านะครับก็จะได้น้ำสีเขียวแบบนี้เหมือนกับน้ำคลอโรฟิลเลยนะครับที่ผมได้บอกไปนะครับวิธีการรับประทานนะครับก็ทานหนึ่งแก้วหรือว่าสองแก้วต่อวันนะครับ จะได้รสชาติเหมือนกับรสชาติแอปเปิลน้ำแอปเปิลผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับตาเซลินตัวนี้นะครับมีสารสกัดจากธรรมชาติประมาณเจ็ดชนิดนะครับเดี๋ยวเราไปฟังดูกันว่ามีสารสกัดจากอะไรกันบ้างอันดับที่หนึ่งนะครับส้มแขกนะครับช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายให้ดีขึ้นนะครับหรือว่าปรับสมดุลในเรื่องของระบบการทำงานของระบบขับถ่ายนั่นเองนะครับอันดับที่สองนะครับมังคุดนะครับช่วยในเรื่องของการอักเสบของลำไส้นะครับหรือว่าช่วยให้ลำไส้ของเรานะครับลดการอักเสบได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับที่สามนะครับทับทิมนะครับช่วยในเรื่องของผิวพรรณหรือว่าดูแลผิวพรรณของเราให้ดูดียิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผิวหน้าผิวกายนะครับก็ให้ดูแลดูกระจ่างใสนั่นเองนะครับอันดับที่สี่นะครับมะนาวนะครับมะนาวเนี่ยนะครับจะปรับในเรื่องของการปรับสมดุลในร่างกายของเราแล้วก็เพิ่มวิตามินให้กับเรานั่นเองนะครับก็คือ
ออกนะครับ
นอกจากว่าจะเป็นการปรับสมดุลในร่างกายแล้วนะครับ ก็ยังจะเพิ่มวิตามินซีให้กับร่างกายของเราอีกด้วยนะครับอันดับที่ห้านะครับมะขามป้อมนะครับ ช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลในเรื่องของการทำงานของระบบขับถ่ายนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าปรับในเรื่องของระบบขับถ่ายให้มันดีขึ้นนะครับ อันดับที่หกนะครับแอปเปิลเขียวนะครับ ก็คือการขับโมเลกุลไขมันนะครับ แล้วก็ทำให้เรานั้นสามารถอิ่มนานนั่นเองนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าไม่หิวเร็วนะครับ ต่อมาอันดับที่เจ็ดนะครับ ก็คือถั่วขาวนะครับ ช่วยให้เรานะครับรู้สึกอิ่มเร็วขึ้นนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าใครกินเยอะๆเนี่ยนะครับ มันก็จะช่วยในเรื่องของทำให้เราอิ่มเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของในภาพรวมนะครับของเจ้าเรวิทอกกล่องนี้นะครับ ก็ช่วยในเรื่องของการปรับระดับคอเลสเตอรอลในเลือดนะครับ ช่วยขจัดของเสียนะครับ ช่วยบรรเทาอาการท้องผูก ช่วยขับถ่ายดีขึ้น แล้วก็ควบคุมน้ำหนักนะครับ กล่องนี้นะครับ บรรจุอยู่ที่เจ็ดซองนะครับ รวมทั้งหมดนะครับ อาจจะอยู่ที่ประมาณสิบแปดกรัมนะครับ ส่วนน้ำหนักของกล่องนะครับ ทั้งหมดนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกกรัมนะครับ เก็บรักษานะครับ ก็คือเก็บรักษาในที่แห้งและเย็นนะครับหลีกเลี่ยงนะครับ ความชื้นและแสงแดดนั่นเองนะครับ กล่องนี้นะครับ ราคาปกติ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้นะครับ ใครที่เห็นคลิปนี้นะครับ ผมจะ ให้ในราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากินทมจาก พี เค House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.